มาจสิทธิโอม พระอิศวรพระนารายณ์พระพรหมพระอินทร์พระมาตรีพระพิษณุกรรมพระพิฆเนศ เจ้ากรุงกาลีพระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีแม่พระคงคา แม่พระโขงแม่พระพายแม่พระโพธิ์แม่ยานาง บารมีพระสยามเทวาธิราชพระเทพเมืองพระเจ้าเมืองพระหลักเมืองพระประธานทั้งประเทศ บุญญาบารมีแห่งองค์เจ้าพ่อพญาแลและดวงวิญญาณวีรทหารหาญกล้าแห่งเมืองชัยภูมิและนครโคราชบารมีดวงวิญญาณแห่งองค์ ท้าวสุรนารี คุณหญิงโมซึ่งมีบารมีกับพ่อพญาแลอีกทั้งบารมีดวงพระวิญญาณ บุรพกษัตริยาธิราชของไทยมีดวงพระวิญญาณ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้มีอุปการะคุณแก่องค์พ่อพญาแลตังคยะเอหิสถายะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายะ นัมมัสสตวาสิรสานาโค ปะทวิยังปริวารโรสักขสัมปติหิ ปุริมัสมิงคตตโถมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห รักขันตุอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา อาคณสมิงคันธโพจะมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห รักขันตุอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา ทักขิณสมิงวิรุณหโกจะมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห รักขันตุอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา หะรัตสมิงเทวาจะมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห รักขันตุอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา ปัจฉิมสมิงวิรูปโขจะมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห รักขันตุอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา หายัพพสมิงนาโคจะมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห รักขันตุอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา อุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห รักขันตุอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา อีสานสมิงยักขาจะมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห รักขันตุอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา โอ มนะโมพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังสรณังคัจฉา มิ โอมนะโมพรหมนีนังเทวานังครุปชาจาริยานังโลสีนัง มาตาปิตุอาทินตยาตกานังพ่อพญาแรรัตนังสรณังคัจฉา มิ สูปะพยัญชนะสัมปันนังพุนชันโตปริพุนชันโตสวา ยะ อุปริสมิทิสาภาเคเทวาจมหาเท วาน จตารโรเทวาจะมหาราชา พุทธปัสสนา ธรรมปัสสนา สังฆปัสสนา พุทธคารวตาสมาคันตวา ธรรมคารวตา